ทุกวันนี้นะคะปัญหาที่พวกเราเจอไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายกระเทยทอมดี้ทั้งหลายเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของริ้วรอยค่ะหรือว่าผิวเหี่ยวผิวแก่ก่อนวัยซึ่งสาเหตุหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยมันมาจากการที่ผิวพรรณเนี่ยขาดคอลลาเจนเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเรามีตัวช่วยมาฝากว่าแล้วการเติมคอลลาเจนเข้าสู่ผิวหน้าทำอย่างไรนะคะคนที่จะมาแนะนำเนี่ยก็คือเป็นคนที่ศึกษาผลิตภัณฑ์แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์จริงแล้วก็ได้ผลจริงมาแล้วสองท่านค่ะก็คือน้องนุกกับพี่ปุ๋ยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอิร์กสวัสดีค่ะพี่พ
สวัสดีครับ
ศสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอืม
นะ ปัญหาเรื่องของผิวเหี่ยวแก่ก่อนวัยนี่คือไม่ขึ้นอยู่กับเพศเนาะ
อืม
ไม่ขึ้นอยู่กับวัยด้วยใช่ไหม
พี่เอิร์กลองคิดดูว่าไม่มี
อะไรคะ
เดี๋ยวดิฉันกลับบ้านก่อนนะไม่พูดถึงความแก่
ฮอร์โมน ไม่มีฮอร์โมนเพศหญิงแล้วก็อายุ
เออค่ะ อือหือ
55 เป็นแบบนี้ได้
จะว่าสตรีข้ามเพศก็ยังไม่ใช่เพราะยังไม่ข้ามเลยยังไม่ข้ามเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลยยังเรียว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 หมดอยู่
ค่ะ ยังไม่ข้ามเลย อ๋อ แต่ไม่เจอพี่ปุ๋ยสักพักแต่ว่ารู้สึกที่สังเกตเห็นได้คือผิวเนียนใสผ่องขึ้นเยอะเลยเนาะ
ค่ะ มันรู้สึกได้เลยว่าเรากระชับขึ้นแล้ว firm ขึ้น
ไปทำอะไรมา
คือ มีตัวช่วยค่ะจุลินทรีย์ที่แบบว่ามีชีวิตสามารถบำบัดแล้วก็ดูแลผิวหน้าเราด้วยนะคือจริงๆพี่ปุ๋ยเอาง่ายๆพี่ปุ๋ยเป็นผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
เกิดมาใช้หนักนายเลยทีเดียว
ค่ะ
ลูกขุมขนของนายเนี่ย
ค่ะ
มัก
นี่ก็ไม่นายค่ะ <laughs>
อ๋อเหรอ มักจะกว้างมักจะใหญ่กว่าสตรีเพศแต่ถ้าเกิดกล้องซูมเข้ามาใกล้ๆแล้วจะเห็นได้เลยว่ามันกระชับแล้ววัยในใบเลขหลักกิโลเมตรที่5อย่างเงี้ยมันต้องหย่อนต้องย้วยแล้ว
ใช่ถูก จริงจริง
มีพักหนึ่งซึ่งมันย้วยไปแล้วมันเหมือนก็ถูกถล่มทลายไปแล้วถูกรถชนไปแล้วเรียบร้อยอะนะคะ
ค่ะ โอเค แล้วทำไงคะ
แต่มันฟื้นกลับมาได้ดูภาพพี่ปุ๋ยมีภาพมาฝากด้วยค่ะนะคะ
มีภาพมาฝากหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะช่วงที่แบบ
ค่ะ อือฮึ
มีริ้วรอยเยอะๆอ๋อ
ค่ะดู before สิคะเห็นไหมคะ ไม่มีความใสไม่มีความอะไรเลยแล้วมันย้วยล่องแก้มล่องน้ำหมากลากน้ำลึกโอ้โหเตรียมตัวมาเลย
เนอะ ตรงเนี้ยเนอะ มันจะลงมาเยอะมากใช่ไหมคะ
แต่พอได้พบกับจุลินทรีย์ซึ่งแบบว่ามีคอลลาเจนในตัวเองมันสามารถบำบัดแล้วก็ช่วยได้เลยทีเดียวโอ้มันยกกระชับดูสิคะเห็นไหมฮะเออ
ค่ะ ค่ะ แล้วที่พี่ปุ๋ยใช้นี่คือตัวไตรลาจีน่า
ไตรลาจีน่า
มันคืออะไรคะที่บอกว่าจุลินทรีย์มีชีวิตเนี่ย
ค่ะมัน
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องนุกอธิบาย
ต้อง
ก็คือว่านุกมีโอกาสได้ไปเข้ารายการกับพี่ปุ๋ยนะคะแล้วนุกก็ถามว่าเอ๊ะมันคืออะไรพี่ปุ๋ยก็งงคืออะไรนุกตัวนุกเองเนี่ยนะคะปีนี้34
ค่ะ
ปีถามว่าลองใช้ตัวนี้นะคะเป็นไตรลาจิน่าเป็นเซรั่มคอลลาเจนโกงอายุค่ะนะคะ จริงๆค่ะนะคะถาม
ชอบจัง
โกงอายุได้ยังไงอยากจะให้ดูรูปนุกก่อนด้วยว่ารูปนุกก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาผิวหน้าเหมือนกันค่ะนะคะตัวนี้เป็นเซรั่มที่ขายดีมากๆที่อเมริกาแล้วนุกทดลองใช้มา3 เดือนอันนี้คือรูปก่อนใช้จากปลวกเป็นคนอยากให้กล้องซูมหน้าเอาหน้าใกล้ๆเหมือนกับรูปนี้เลยค่ะนะคะถามว่า3 เดือนสิ่งที่รับคืออะไร
เป็นอะไรอ่ะใต้ตาเป็นอะไร
เป็นฝ้าเป็นกระพี่เอิร์กคือฝ้ากระพวกนี้เนี่ยคุณหมอทุกท่านบอกเลยว่ามันรักษาไม่หายแล้วนุกรักษามาแบบผิดวิธีมาตลอดเลยด้วยการที่เราไปลอกหน้า
อ๋อ
ไปเอาน้ำกรดจี้เอากรดจี้คือกรดผลไม้แล้วก็ไม่รู้
อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็ทาครีมที่มีสเตียรอยด์เยอะๆผลตอบรับที่ได้คือกลายเป็นว่าเราโดนหน้าแล้วผิวเรา
ค่ะ
sensitive
อือหือ
อืม
ผิวหน้ากร้าน ผิวหน้าแก่ก่อนวัย จนนุกมีโอกาสได้ลองใช้ตัวนี้จากเพื่อน คือเพื่อนเนี่ยซื้อมาจากอเมริกา 145 เหรียญลองเลยไม่ลังเล เพราะว่ารักษาหน้ามาเยอะมากพี่เอิร์ก
อืม
ทาครีมทุกอย่างทั้งหาหมอครีม counter brand ลองทุกอย่างแล้วนะคะ ตัวนี้หน้าตาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมฟึบเปิดออกมาเป็นเซรั่มคอลลาเจนซึ่งปกติเซรั่มทั่วไป มันจะเป็นแบบกดเป็นปั๊ม
ค่ะ
แต่ตัวนี้ค่ะนะคะไตรลาจีน่ากดไม่ออกปั๊มไม่ได้ เพราะว่าเข้มข้นมากๆเลยค่ะ สกัดมาจากตัวจุลินทรีย์คอลลาเจน ถามว่าจุลินทรีย์ฟังชื่อแล้วน่ากลัว แต่ตัวนี้มันเหมือนกับผิวของคนเราเลยนะคะคือหน้าตาเป็นแบบนี้เลยใช่ค่ะนะคะ
อืมคือเรียนแบบผิวธรรมชาติเลย โครงสร้างจะเป็นแบบผิวคน
ใช่ค่ะคือถามว่าทาแล้วได้อะไรนะคะ
น่า
ค่ะ
คือหนึ่งคืนแรกรู้สึกเลยว่าผิวมันกระชับขึ้นนะคะ
อืม
สำหรับคนที่อายุเลข3ขึ้นไปแล้ว คุณจะรู้เลยว่า เมื่อคุณนอนตะแคงเมื่อไหร่ตื่นเช้ามาหน้าย่น
นายน
หน้ายับหน้ายู่
แล้วกว่าจะคืนตัวเนี่ยมันยาก
ใช่
อืม
คนที่ขาดคอลลาเจนมันจะยากมากเอาง่ายๆสำหรับ
มันจะยับอยู่อย่างนั้นแหละทั้ง
มัน
คือพี่
วัน
จะยับ
เนี่ยเป็นคนนอนดึกตีสามตีสี่ยังไม่
ค่ะ
ไปทำอะไรคะ
หลับเลยเป็นนกเขาแมวเอามันตืดตืดตืด <laughs> นะคะก็ยังหลับไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
มันติดมา
เออ
นะคะนะคะ ตัวนี้นุกบอกนิดนึงว่าหลาย ๆ ท่านถามว่าเป็นเซรั่มยังไงเราถึงไม่กดเอา ตัวเนื้อเซรั่มของเรามันเข้มข้นมากค่ะนะคะพี่เอิร์กแบบนี้เลย
อืม
คือใส
close เข้ามานิดนึงค่ะ
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ เข้มข้นถึงระดับที่ว่าเราคว่ำกระปุกแล้วมันไหลไม่ออก
อืม
ใช้ดีมาก ๆ คือสามารถรอบดวงตาก็ยังสามารถใช้ได้ ผิว sensitive ผิวแพ้ง่ายสำหรับคนที่ไม่มีฮอร์โมนเพศหญิงขนาดนี้
อืม อืม
อายุเลขนี้
อือหือ
นะคะ ยังสวยขนาดนี้คือนุกไปเข้ารายการปุ๊บพี่ปุ๋ยเขาลองค่ะ
อือหือ
ลองแบบนี้เลย
ไม่มีได้ไงผิวเนียนขนาดนี้ต้องมีแล้วมั้ง
คือ
คือเป็นคนที่ชอบ test อะ
ชอบ test หนูไปรายการเสร็จแล้วก็
แล้วก็อยากรู้คือขอให้เห็นจริงนะคะแล้วเขาบอกทำไมต้องมีไม้พงไม้พายด้วยเขาบอกว่าคือจุลินทรีย์คอลลาเจนจุลินทรีย์อยู่ในเนี้ยมันสามารถ
ค่ะ
ค่ะ
แบบว่าถ้าเกิดยังไงแล้วคือเพื่อความ
เพื่อความ fresh
sterile
เอ
แล้วก็ไม่ให้มัน
นะคะ
อ
ตายไป
อย่างพี่ปุ๋ยก็ทำอย่างเงี้ยอ่ะลองดูเลย
เข้ารายการปุ๊บพี่
อยาก
นี่
ปุ๋ยลอง
รู้
ไปลองกับคนนู้นเลยนี่อ่ะคน
แบบนี้
อืม
นู้นอ่ะลองสิ
เอาไหมคะ
อ่านี่นี่
อ่ะลองหน่อยสิ
จะลองไหมคะไม่เอาค่ะนี่ที่หน้าเลยอย่างนี้เลย
คือพี่
อืม
นี่อ่ะ
โอ้โห
ปุ๋ยลองในรายการแบบนี้เสร็จแล้วความรู้สึกของพี่ปุ๋ยเองเนี่ยนะคะเขารู้สึก
ให้เห็นเลยนี่อ่ะ
ค่ะ
เลยว่ามันกระชับขึ้นในรายการเลยบอกว่าเฮ้ยนุกพี่ขอใช้ตลอดเลยนะคะ
เออ เออ
ตัวนี้ที่อเมริกาใน 1กระปุกเขาขายกันในราคานุกเคยฝากซื้อ
ค่ะ
145 เหรียญคือประมาณ 5,000 กว่าบาทค่ะนะคะ
145เหรียญก็เออ5,000 กว่า
5,000 กว่าบาท แต่ว่าวันนี้ค่ะเราเตรียมมาให้สำหรับ 30 สาย 30 ท่านนะคะ
ค่ะ
สด 30 ท่าน rerun อีก 30 ท่านนะคะ
ค่ะ
ถ้าคุณโทรมาทันหมายเลขด้านล่างสีแดงๆเลยค่ะ 1577 หรือว่า 02 290 นะคะ 3999 ถ้าโทรมาทันจ่ายเพียงแค่ 2,700 บาท
ถูกกว่าซื้อที่อเมริกานะ
ถูกกว่าค่ะ และไม่พอ
ถูกว่า
30 สายนี้ค่ะ ให้ไปเลยอีก 1 กระปุก เท่ากับว่าซื้อ 1 แถมอีก
โอ้
1
ถูก
อือฮึ
ไซส์เดียวกันนะคะพี่เอิร์ก
กว่าแล้วได้สองกระปุกด้วยนะ
ใช่ค่ะนะคะซื้อ
ค่ะ
1 แถม 1 คือคุณสามารถซื้อไปฝากคุณแม่สำหรับวันแม่ หรือว่าแชร์กับเพื่อนก็ได้นะคะ
อืม
ในราคากระปุกหนึ่งเนี่ยนะคะ 1,350 บาท
นี่เข้า
อืม
คือ
โครงการพาคุณแม่ย้อนเวลาเลยนะ
จริงๆค่ะนะคะแล้วไม่พอค่ะ30
ใช่
สายนี้นอกจาก1แถม1ในกระปุกไซส์เดียวกันแล้วนะคะยังรับเป็นมาร์กนีออนมาร์กตัวนี้ไปรายการไหนค่ะนุกเอาไปวางยาเซเลบศิลปินดารา
อืม
แย่งกันคือเป็นมาร์กนีออนที่กระชากออก20 นาทีรู้เรื่องเมื่อไหร่ที่คุณต้องการเตรียมผิวหน้านัดเดทไปงานแต่งหน้าโทรมมากๆค่ะ20
แบบด่วน
นาทีรู้เรื่องแผ่นหนึ่งเนี่ยมูลค่า500 บาท
ค่ะ
อืม
ให้อีก2แผ่นค่ะซึ่งลองใช้แล้วนุกรู้สึกเลยว่าตัวนี้มันเทียบเท่ากับโปรแกรมในการทำทรีทเมนต์หน้าครั้งละ 5,000 บาทแล้วตัวมาร์กต่างจากมาร์กทั่วไปปกติมันเป็นทิชชู่แต่อันนี้มันเหมือนผ้าเลยค่ะพี่เอิร์ก
ใช่
อื
แล้วเนื้อมาร์กจะฉ่ำมากๆเลยรู้สึกได้ตัวนี้ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย
ม
พอลองไปแล้วจะรู้สึกสัมผัสได้เลยนะคะว่า
ค่ะนะคะ อย่างแรก
มีความรู้สึกว่าโอ้ยมันฉ่ำมันแบบว่ามีความรู้สึกว่าเนียน
นี่ไงพี่ปุ๋ยทา
หน้าฝั่งไหน
ใส
ไปแล้วเนี่ยมันซึมไปแล้วเนาะ
พี่ปุ๋ยทา
อุ๊ย
มันไม่มันเลยนะซึมไปแล้วเห็นไหม
อ๋อ
ใช่
คะ
นี่เห็นไหมคะเผลอแป๊บเดียวนี่ค่ะฝั่งนี้นี่นี่นี่
พี่ปุ๋ยทาฝั่งไหนคะ ทาฝั่
ดูนะ
เผลอแป๊บเดียว
งนี้
เนี่ย
อ่ะ
นะคะ
ทาไปที่ผิวเลยเห็น
ลองเปรียบเทียบ
เห็นไหมคะ
ไหมคะ
ดูค่ะสองฝั่ง
ซึมไปเรียบร้อย
เออนี่รอบ
นี่รอบดวงตาก็สามารถใช้ได้นะ
นะ
เออ
คะ
ค่ะ
คือนุกต้องขอบอกก่อนเลยว่าคนที่อายุเยอะๆอย่าไปลองทำตัวฉีดอย่างอื่นวันนี้คุณลองแบบนี้ไม่ต้องเสี่ยงค่ะทาอย่างเดียวนะคะปลอดภัยด้วยโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะตอนนี้20สายสุดท้ายที่คุณโทรมาทันด้านล่างเลยค่ะ
นะคะ ค่ะ อืม ค่ะ
1577ถ้าโทรไม่ติดเปลี่ยนไปโทรเบอร์ 02 290 3999 จ่ายเพียง
3999 ค่ะ
อืม
แค่ 2,700 บาทจะได้เป็นเซรั่มคอลลาเจนโกงอายุจากอเมริกานะคะ
อืม
จากราคาเต็มอเมริกา 5,000 กว่าบาทแต่คุณจ่าย 2,700 บาทซื้อ 1 ให้ฟรีอีก 1 กระปุกแล้วก็รับมาร์กนีออนอีก 2 แผ่นเราไม่พอค่ะนะคะ30
อืม
สายนี้เอากระเป๋าไปอีก
ได้อะไรอีก
1 ใบด้วย
อ่าฮะ
อ๋อกระเป๋า
กระเป๋าอีก 1 ใบเท่ากับว่าจะได้ของทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะแต่จ่ายเพียงแค่ 2,700 บาทจัดส่งฟรีถึงบ้านด้วยค่ะหลายๆคนบอกว่าฉันอยากลองเอาเป็นว่าคุณลองใช้กับเพื่อนดูแล้วเก็บมาร์กไว้ใช้เอง
อืม
อือฮึ
เก็บกระเป๋าไว้ใช้เองค่ะนะคะสำหรับหลายคนที่บอกว่าอยากจะลองโกงอายุค่ะนะคะตัวนุกเองเนี่ยลองใช้1คืนนุกคิดเลยว่ามันโกงอายุได้1
ค่ะ
ค่ะ
เดือนคุณพี่ปุ๋ยใช้กี่เดือนละคะ
โอ้โหเพิ่งใช้เม็ด สัปดาห์กว่า2 สัปดาห์จะ2 สัปดาห์นี้เองค่ะ
2 สัปดาห์โกงได้เท่าไหร่คะ
ก็ดูสิคะมันแบบว่า
อ๋อคือหมายถึงว่าอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ก็คือรู้สึกได้เลย
ค่ะ
รู้สึกได้
สัมผัสได้เลย
ถึงความเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ยิ่งตัวมาร์กเนี่ยนะคะตื่นเช้ามาเนี่ยรู้สึกได้เลยรับรู้ได้เลยว่าผิวหน้าเหมือนเราลงครีมหรือชโลมครีมหรือไปทรีทเมนต์หน้ามาแบบ
มันจะซึมได้ดีใช่ไหมคะ
มันซึมแล้วแบบว่ามันสัมผัสได้อะคุณโอ๊ตค่ะ
ค่ะ
ใช่นะคะ
สัมผัสได้เลยว่าหน้าเนี่ยเนียนเรียบแล้วก็เหมือนกับชุ่มอะมัน
เออนะ
เหมือนมีคอลลาเจนเต็มอยู่บนใบหน้าเลยทีเดียว
อยากจะ ใช่ค่ะนะคะอยากจะฝากไว้สำหรับคุณผู้ชมที่อายุ
อ่าค่ะ
20 ขึ้นไปค่ะคุณรู้หรือเปล่าว่าตัวคุณเองนะคะสูญเสียคอลลาเจนหรือว่าร่างกายเนี่ยมันไม่สร้างคอลลาเจนมาแล้ว
อืม
ใช่
ถ้าอยากจะเติมเต็มคอลลาเจนบางคนบอกทานบางคนบอกดื่มค่ะนะคะบางคนบอกฉีดคุณรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่คุณเอาไปทาเอาไปทานเอาไปฉีดเนี่ยมันทำมาจากอะไรนี่ทำมาจากคอลลาเจนที่ตายไปแล้วจะดีหรือเปล่าว่าถ้าการนำเอาจุลินทรีย์คอลลาเจนที่แก้ปัญหาได้ตรงจุดมีปัญหาตรงไหนทาตรงนั้นรอบดวงตานะคะ
อืม ค่ะ
ร่องแก้มหรือแม้กระทั่งฝ้ากระจุดด่างดำค่ะนะคะทาไปเลย1คืนนุกรู้สึกได้ทำไมคุณจะรู้สึกไม่ได้ค่ะโทรมาเลยค่ะหมายเลขด้านล่างแล้วค่ะ1577นะคะหรือว่า 02 290 3999 ตอนนี้จองสิทธิ์ได้ไม่ถึง10สายแล้วค่ะสำหรับรายการสดนะคะเราให้สิทธิ์30สายนะคะ
อืม
อือหือ
แล้วก็เรียนอีก30สายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่ปุ๋ยฝากนิดนึงค่ะช่วง
อืม
ค่ะ
ท้าย
ค่ะ ช่วงโปรโมชั่นนี้อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถโกงอายุไม่ต้องไปทำเลยโบทองโบท็อกหน้าเป็นอัมพาตกันแล้วยิ้มไม่
ไม่ต้องใช่ไหมคะ
พี่ปุ๋ยนี่อายุเมื่อกี้น้องเขาบอก55แล้วเหรอ
ได้ ค่ะ
จริงเหรอโอ้ผิวนี่แบบ
ค่ะ นั่นต้องถามคุณโพสเพราะว่าเจอกันมานานมาก
เด้งมาก
ทางนั้นยังไม่ถึงแต่ว่าหน้าไปก่อนนะคะ
ไม่ค่ะ
แต่ว่าถ้า close up ใกล้ๆจะเห็นว่า
ค่ะ
ได้ทีนางได้ที
ถ้าเกิดว่า close up ใกล้ๆจะเห็นว่า
พี่ดูพี่ปุ๋ยเอาหน้าไปใกล้ด้วย
ผิวหน้าพี่ปุ๋ยละเอียดมากนะผิวละเอียดแล้วก็ยังแบบริ้วรอยเนี่ยน้อยมากเลยเมื่อเทียบ
ค่ะ
ค่ะ
กับอายุของคนอายุเท่านี้นะแสดงว่าดูแลตัวเองอย่างดี
อือฮึ ก็นี่แหละค่ะได้
เนาะ
ดูแลอะไรเที่ยวทุกคืน
<laughs> และได้ไตรลาจิน่า
ได้ไตรจารี
นี่
มา
น่านี่แหละดูแล
เขาไปเที่ยวเสร็จเขากลับมาพอกหน้าจ้ะ
ค่ะ
ไม่เขาได้อันนี้ไงไม่งั้นก็
เอาจริงๆได้มาร์กหน้าตัวนี้นะตอนกลางคืนนะพอเที่ยวนะ
ไม่อยู่หรอกหน้าอย่างเงี้ย
สังเกตดูถ้าเกิดซูมเข้ามาใกล้ๆตายังแดงอยู่นะคะเพราะเมื่อคืนนี้ก็ตี 3ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเมื่อคืนก็ดึก
ค่ะ
นะฮะ
ก็นะคะก็ใครอยากได้โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้โทรไปด่วนเลยที่หมายเลข 1577 หรือว่า 022903999 นะคะเพราะว่าซื้อ 1 แถม 1 แล้วก็ยังได้กระเป๋าอีกด้วยนะ
จ่าย 2,700 บาทได้5ชิ้นนะคะ
ค่ะนะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ปุ๋ยกับน้อง
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
นุกค่ะ
นุก
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่พศสวัสดีค่ะพี่
ตอนแรกนึกว่ามากับนุก
ขอบคุณค่ะ
เอิร์ก
สุธิดาเพราะรุ่นเดียวกัน
เออ
ไอจีเตือนใจ
ค่ะ ดับค่ะดับ ถ้าทำอะไรดีๆแล้วคนมองว่าสร้างภาพก็ช่างเขาอย่างน้อยเราก็ยังได้ทำดีไม่เหมือนคนที่เขา ไม่เหมือนเขาที่แค่คิดดีแต่ยังไม่เคยทำได้เลย
อืม
คือคนทำก็ดีกว่าคนพูดอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับบันเทิง108นะ
คนทำก็ดีกว่าคนพูด
ขอบคุณคิวมารีนกลูต้าแม็กซ์ผิวเนียนสวยสดใสดุจแสงดาวค่ะ
แล้วนางไม่รู้ว่าเข้าตัวเองยาสีฟันซอครับ
ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Mini Beauty Set นะคะเนรมิตความสวยเพียงเซตเดียวค่ะ
ครับผงซักฟอกเปาซิลเวอร์นาโนนะครับยับยั้งแบคทีเรียถึง 99.99% นะครับทุกขั้นตอนแช่ซักตากใส่ลดกลิ่นอับไม่ง้อแดดครับ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณ SMS ที่ส่งเข้ามาพูดคุยกันนะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการมาโดยตลอดนะคะขอบคุณแฟนๆ followers ของเราแฟนคลับแฟนเพจทุกคนเลยนะที่ รักพวกเรานะคะแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันตลอดเวลานะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้สวัสดีค่ะ